สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา Channel Name Thailand วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับรถแฮทช์แบ็กขวัญใจคนเมืองที่พัฒนาใหม่ล่าสุดกับ 2025 Honda Jazz ซึ่งกลับมาในโฉมใหม่ที่ทันสมัยกว่าเดิม เริ่มจากดีไซน์ภายนอกที่มาในสไตล์สปอร์ตและล้ำสมัยมากขึ้น ไฟหน้าแบบ LED ทรงเพรียวเฉียบคมกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ที่ดูพรีเมียมขึ้น ฝากระโปรงหน้าถูกออกแบบให้ลาดเอียงเพื่อเพิ่มความแอโรไดนามิก เส้นสายตัวถังมีความโฉบเฉี่ยวลงตัว ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาด 16 นิ้วเสริมความสปอร์ตบ่งบอกความเป็นรถที่เหมาะกับไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่ได้อย่างชัดเจน มาพร้อมสีตัวถังใหม่ที่มีให้เลือกหลายเฉด เพิ่มความหลากหลายในการเลือกให้กับผู้ใช้ ส่วนภายในห้องโดยสารของ Honda Jazz 2025 นั้นออกแบบให้โปร่งโล่งใช้วัสดุคุณภาพสูงเบาะนั่งนุ่มสบาย และสามารถพับได้แบบอเนกประสงค์ตามสไตล์ Magic Seat ที่ยังคงเป็นจุดเด่นของ Jazz โดยสามารถปรับเปลี่ยนพื้นที่เก็บสัมภาระได้หลากหลายตามการใช้งาน หน้าจอ Infotainment ระบบสัมผัสขนาด 9 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พวงมาลัย Multifunction พร้อมระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ และมาตรวัดแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ ช่วยให้การใช้งานสะดวกสบายและทันสมัยมากยิ่งขึ้น ด้านสมรรถนะการขับเคลื่อน Honda Jazz 2025 มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน i-VTEC ขนาด 1.5 ลิตร ให้กำลังสูงสุดประมาณ 121 แรงม้า จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ CVT ที่ให้การเปลี่ยนเกียร์ที่นุ่มนวลและประหยัดน้ำมันเป็นเลิศ นอกจากนี้ยังมีรุ่นไฮบริด e:HEV ที่มาพร้อมระบบมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ให้พลังการขับขี่ที่เงียบ ประหยัดและตอบสนองดีเยี่ยมเหมาะกับการใช้งานในเมืองและการเดินทางไกลอย่างมีประสิทธิภาพ ระบบช่วงล่างได้รับการปรับปรุงใหม่ให้เกาะถนนและนุ่มนวลมากขึ้น ให้ความมั่นใจในทุกเส้นทางสำหรับระบบความปลอดภัย Honda Jazz 2025 ก็จัดเต็มด้วยชุด Honda SENSING ที่ประกอบไปด้วยระบบเตือนการชนด้านหน้าและช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบแจ้งเตือนเมื่อรถออกนอกเลน ระบบไฟสูงอัตโนมัติและกล้องมองรอบคัน 360 องศาเสริมด้วยถุงลมนิรภัยรอบคันระบบเบรก ABS EBD และระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันที่ทำให้มั่นใจในการใช้งานทุกสถานการณ์ จุดเด่นของ Honda Jazz 2025 คือความอเนกประสงค์ภายในห้องโดยสารที่ยังคงเหนือกว่ารถในคลาสเดียวกัน ความประหยัดน้ำมันจากระบบไฮบริด เทคโนโลยีความปลอดภัยที่จัดเต็ม และดีไซน์ใหม่ที่ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ โดยยังคงความกระทัดรัดเหมาะกับการใช้งานในเมืองและความคล่องตัวเป็นเลิศ ราคาเริ่มต้นของ Honda Jazz 2025 คาดว่าในประเทศไทยจะอยู่ที่ประมาณ 620,000 บาทสำหรับรุ่นเครื่องยนต์เบนซิน และอาจขยับขึ้นไปถึง 800,000 บาทสำหรับรุ่นไฮบริดตัวท็อป ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ากับสิ่งที่ได้รับทั้งหมด สรุปแล้ว Honda Jazz 2025 คือรถที่ตอบโจทย์ทั้งความคุ้มค่า ความประหยัดความปลอดภัย และการใช้งานที่หลากหลายเหมาะกับผู้ใช้ทุกเพศทุกวัยที่ต้องการรถขนาดเล็กแต่ใช้งานได้ครบเครื่อง ถ้าคุณกำลังมองหารถแฮชแบ็กที่ครบทุกด้าน Honda Jazz 2025 คือตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Channel Name Thailand ของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในรีวิวรถคันถัดไป สวัสดีครับ